สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง Audom ideA นะครับผมและยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่สวนสองไร่ไฮเทคนะครับตอนนี้ผมมาที่สวนนะครับเพราะว่าพ่อเนี่ยบอกว่าอยากจะอัปเกรดระบบปั๊มน้ำที่ใช้ในการเลี้ยงปลานอกจากที่ผมทำระบบสูบน้ำสำหรับปลูกต้นไม้หรือว่าสร้างความชุ่มชื้นให้กับดินนี้นะครับผมก็จะมีระบบหนึ่งที่พ่อใช้งานอยู่ก็คือปั๊มน้ำที่ใช้ในการเลี้ยงปลานะครับผมซึ่งก็จะเป็นบ่อที่อยู่อีกฝั่งหนึ่งนะครับทั่วสวนเนี่ยก็จะมีแผงโซลาร์เซลล์เต็มไปหมดนะครับนับจากตรงโน้นเลยนะครับผม มาตรงนี้นะครับผมมาตรงนี้นะครับ ตรงโน้นนะครับผมคือทั้งสวนเนี่ยคือเรียกได้ว่าใช้ระบบโซลาร์เซลล์เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลยนะครับทุกคนมีอยู่จุดหนึ่งนะครับที่เป็นปั๊มน้ำที่ใช้น้ำมันอยู่หรือว่าใช้เครื่องยนต์อยู่นะครับปัญหาที่พบเจอนะครับก็คือพ่อใช้มาประมาณหกเดือนแล้วนะครับเฉลี่ยค่าน้ำมันเนี่ยมันจะตกที่ประมาณเดือนละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทถ้าเราคิดเป็นเดือนนะครับผมเอาแบบตีกลมๆสักสิบเดือนเนี่ยก็จะจ่ายค่าน้ำมันไปแล้ว หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะครับมานับรวมประมาณสัก สองถึงสาม ปีผมว่าก็มีหลายหมื่นเข้าไปอยู่นะครับผมซึ่งมันก็เป็นต้นทุนในการเลี้ยงปลานะครับวันนี้พ่อก็เลยอยากจะลองให้ผมนะครับมาประเมินดูว่าเราจะใช้ปั๊มโซลาร์เซลล์ตัวไหนเนี่ยที่จะมาทดแทนตัวนี้ได้บ้างอยากจะให้มาเปลี่ยนให้หน่อยนะครับถ้าพูดถึงพลังงานที่เรานำมาใช้กับปั๊มน้ำนะครับเริ่มตั้งแต่ใช้แรงคนใช้น้ำมันใช้ไฟฟ้าตามบ้านเราก็จะใช้เป็นไฟ เอ ซี เสียบปลั๊กแล้วก็ใช้งานนะครับผมระบบฟาร์มหรือว่าสวนแบบนี้ส่วนมากก็จะนิยมกันเป็นโซลาร์เซลล์หรือว่าปั๊มระบบ ดี ซี ปั๊มโซลาร์เซลล์มันก็คือปั๊มที่ใช้ไฟระบบ ดี ซี เน้นกับแผงโซลาร์เซลล์โดยตรงโดยจะมีกล่อง control มาควบคุมนะครับแสงแดดในแต่ละช่วงของวันแดดเบาแดดแรงไม่เท่ากันเพราะฉะนั้นจำเป็นต้องมีกล่อง control มาควบคุมนะครับปั๊ม ดี ซี ทั่วไปนะครับก็คือปั๊มที่เราต่อกับแบตเตอรี่หรือแผงโซลาร์เซลล์ต่อเข้าไปมันก็จะทำงานนะครับผมถ้าพูดถึงปั๊มน้ำหรือปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับเราจะมาดูแค่พลังงานหรือแหล่งไฟอย่างเดียวก็ไม่ได้นะครับผมเราต้องดูแหล่งน้ำด้วยนะครับเราต้องรู้ว่าแหล่งน้ำที่เรามีเป็นแบบไหนและปั๊มแบบไหนเหมาะสมนะครับผมซึ่งแหล่งน้ำผมจะแบ่งออกเป็นสองแบบให้ทุกคนเห็นได้อย่างชัดเจนนะครับบ่อน้ำประเภทที่หนึ่งนะครับก็คือบ่อบาดาลลักษณะของเขาก็คือจะเจาะลงไปเป็นท่อลักษณะแบบนี้ตั้งแต่สามนิ้วจนถึงหกนิ้วนะครับผมค่อนข้างลึกเลยตั้งแต่สามสิบเมตรไปจนถึงหนึ่งร้อยเมตรก็ได้การที่จะเลือกใช้ปั๊มน้ำกับบ่อบาดาลก็ต้องมีความจำเพาะเจาะจงนะครับผมซึ่งปั๊มที่เหมาะสมนะครับก็คือปั๊ม submerse หรือว่าเรียกกันว่าปั๊มบาดาลนั่นเองนะครับผมปั๊ม submerse ก็จะเป็นลักษณะทรงกระบอกที่เราสามารถสวมเข้าไปในบ่อบาดาลได้เลยแต่ปั๊ม submerse นั้นก็มีข้อจำกัดในเรื่องของราคาที่ค่อนข้างสูงจึงมีปั๊มอีกประเภทหนึ่งที่เรียกได้ว่าสูสีกันกับปั๊ม submerse นะครับราคาก็จะถูกลงประมาณครึ่งหนึ่งนะครับนั่นก็คือปั๊มเจ็ตนะครับผมปั๊มเจ็ตก็จะแบ่งออกเป็นสองแบบนะครับก็คือแบบหนึ่งไส้และสองไส้นะครับผมแบบนี้คือปั๊มเจ็ตสองไส้หนึ่งไส้มันก็จะมีข้อจำกัดในความลึกส่วนสองไส้ความลึกในการสูบน้ำมันก็จะมีมากขึ้นนะครับและปั๊มอีกประเภทหนึ่งนะครับที่เราเห็นกันโดยทั่วไปตามบ้านนะครับก็คือปั๊มอัตโนมัติหรือว่าปั๊มหอยโข่งขนาดเล็กนะครับตัวนั้นก็สามารถที่จะใช้งานกับบ่อบาดาลได้เหมือนกันนะครับผมแต่ก็ มีข้อจำกัดในเรื่องของความลึกนะครับอาจจะลึกได้ไม่เกิน สิบห้า เมตรกำลังของเขาก็ค่อนข้างน้อยนะครับต่อไปเราไปดูบ่อประเภทที่สองกันนะครับบ่อแบบที่สองนะครับก็คือบ่อขุดหรือว่าสระน้ำแบบนี้หรือว่าบ่อธรรมชาตินะครับซึ่งบ่อแบบนี้นะครับผมลักษณะก็คือเป็นแอ่งลงไปนะครับจากตลิ่งหรือว่าจากขอบสระเนี่ย ประมาณสักไม่เกิน สองถึงสาม เมตรความสูงของขอบสระและความลึกของน้ำรวมๆแล้วจะไม่เกิน ห้า เมตรนะครับเพราะฉะนั้นปั๊มทุกประเภทนะครับสามารถสูบน้ำได้ลึก ห้า เมตรอยู่แล้วนะครับผมอยู่ที่ว่าเราจะเลือกใช้ให้เหมาะกับการใช้งานแบบไหนนะครับผมและปั๊มนี้นะครับก็เป็นปั๊มสำหรับการสูบน้ำบ่อปลานะครับการเลี้ยงปลาเนี่ยก็จำเป็นต้องใช้น้ำอยู่เรื่อยๆตั้งแต่การเติมน้ำหน้าแล้งเนี่ยน้ำมันจะลดเร็วมากอย่างที่สองก็คือเวลาที่จับปลานะครับก็คือเราต้องปล่อยน้ำทิ้งทั้งหมดเลยแล้วก็จับปลาเสร็จแล้วก็จะเติมน้ำเพื่อเลี้ยงปลาในล็อตต่อไปนะครับบ่อปลาที่ผมพูดถึงนะครับก็คือตรงนี้เลยนะครับผม อ่าก็จะเป็นบ่อเล็กๆเป็นบ่อขุดนะครับ ปลาที่เลี้ยงก็จะเป็นพวกปลาตะเพียนปลานิลหรือปลาดุกนะครับผม ระบบน้ำที่ใช้ก็คือเป็นระบบหมุนเวียนนะครับก็คือหนึ่งก็คือจะเติมเวลาที่มันลดลงนะครับแล้วก็พอเต็มแล้วมันก็จะหมุนเวียนนะครับ แล้วก็พอเราจะจับปลาเนี่ยเราก็จะปล่อยน้ำทิ้งนะครับ ปล่อยน้ำทิ้งให้บ่อแห้งแล้วก็ลงไปจับปลานะครับ หลังจากนั้นก็จะทำการเติมใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นบ่ออนุบาลปลานะครับ ระบบก็คือจะมีท่อ นะครับเชื่อมต่อกันทั้งหมดเลยนะครับเวลาที่เราปล่อยเนี่ยก็คือมันจะลงไปรวมกันข้างล่างนะครับผม คือปริมาณน้ำเนี่ยค่อนข้างที่จะใช้เยอะอยู่นะครับนี่นะครับก็เป็นตัวอย่างนะครับวิธีการเตรียมสระสำหรับการเลี้ยงปลาในล็อตต่อไปนะครับทุกครั้งที่จะเลี้ยงใหม่แล้วก็จะเอาโคลนหรือว่าดินออกแล้วก็เติมน้ำเข้าใหม่นะครับผมซึ่งนี่ก็เป็นบ่อดินที่ขุดเองโดยมือมนุษย์นะครับขุดเองทั้งหมดเลยนะครับถ้าเกิดว่าใครอยากจะ รู้วิธีการขุดสระนะครับว่าขุดยังไงนะครับการอนุบาลปลาการเพาะพันธุ์ปลาหรือการเลี้ยงปลาลักษณะแบบนี้เป็นยังไงก็สามารถที่จะ ดูได้นะครับผมที่ช่องอีกช่องหนึ่งนะครับเดี๋ยวผมจะแปะลิงก์ไว้ให้นะครับผมสำหรับหน้าที่ของเราตอนนี้นะครับ ก็จะไปทำการสั่งซื้อปั๊มน้ำและโซลาร์เซลล์มาทำการติดตั้งในสถานการณ์ปัจจุบันนี้นะครับเราจะซื้อของผ่านออนไลน์เป็นหลักปั๊มน้ำที่ผมจะใช้ก็ต้องใช้เป็นปั๊มหอยโข่งขนาดสองนิ้วต้องสามารถที่จะไปเปลี่ยนกับปั๊มเดิมได้ปั๊มที่เราถอดออกเนี่ยมันเป็นปั๊มห้าแรงก็จริงแต่คำว่าห้าแรงของเครื่องยนต์เนี่ยหมายถึงอาจจะต้องเร่งจนสุดและเครื่องทำงานรอบสูงนะครับถึงจะได้ห้าแรงการใช้งานจริงๆแล้วเนี่ยเราเร่งแค่นิดเดียวในการสูบน้ำถ้าเกิดว่าเราจะเปรียบเทียบกับระบบโซล่าเซลล์หรือปั๊ม ดี ซี เนี่ยอาจจะต้องใช้แค่ประมาณหนึ่งแรงหรือสองแรงเท่านั้นนะครับในที่นี้ผมจะเผื่อไปสองแรงเลยนะครับก็คือผมจะสั่งเป็นปั๊มหอยโข่งขนาดสองแรงสองนิ้วแล้วก็แผงโซล่าเซลล์ที่ใช้กับปั๊มที่เราจะสั่งได้นะครับผม ปั๊มหอยโข่งโซล่าเซลล์ก็มีตั้งแต่ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย เก้าร้อยหกสิบ ก็มีนะครับทุกคนแต่ว่าเป็นขนาดเล็ก โอเค เรามาดูอีกเว็บหนึ่งนะครับทุกคนของไทยวัสดุนะครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าจะจัดโปรโมชั่นกันค่อนข้างเยอะนะครับทุกคนช็อปออนไลน์ต้อนรับสมาชิกใหม่ สมัครวันนี้ฟรี สองร้อย บาท ฟรีค่าจัดส่งอีก แปดสิบ บาทด้วย สินค้าลดราคาและมีโปรโมชั่นเยอะมากเลยนะครับผมเนี่ยลดสูงสุด เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ชิ้นที่ สอง ลดเพิ่มอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ปั๊มน้ำก็มีทั้งปั๊ม เอ ซี ที่ใช้ในไฟบ้าน แต่ว่าเราจะใช้ที่สวนเนี่ยเราจะใช้เป็นปั๊ม ดี ซี นะครับทุกคน แทบจะทุกตัวเลยนะครับที่มีโปรโมชั่นแล้วก็ลดราคาในตอนนี้นะครับจะมีปั๊มโซลาร์เซลล์นะครับ ตอนนี้ลดราคาอยู่ที่ สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ แต่ว่านี่เป็นปั๊ม submerse ของ Giant Tech นะครับ อ่า นี่ปั๊มหอยโข่งนะครับทุกคน Giant Tech ขนาด เจ็ดสิบสอง โวลต์ เจ็ดร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ ตัวนี้ก็คือ หนึ่ง แรงนั่นเองนะครับทุกคน ลองหาดูซิว่ามันจะมี สอง แรงไหมนะครับ ลักษณะปั๊มแบบเนี้ย อ่า นี่ไงทุกคน ตัวนี้จะเป็นปั๊มหอยโข่ง brushless นะครับของ Giant Tech รุ่น ดี ซี พี เอ็ม ห้าศูนย์ หนึ่งเจ็ด นะครับ ตัวนี้จะใช้ไฟ ดี ซี อยู่ที่ หนึ่งร้อยสิบ โวลต์นะครับ กำลัง หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ หรือว่าประมาณ สอง แรงนะครับ เราจะสั่งอันนี้เลยนะครับผม กดใส่รถเข็นแล้วก็เลือกสาขาที่ใกล้บ้านนะครับ โอเค เราได้ปั๊มน้ำแล้วนะครับ ต่อไปก็จะไปเลือกแผงโซลาร์เซลล์นะครับ งานไฟฟ้านะครับ อ่า เนี่ยระบบโซลาร์เซลล์นะครับผม จริงๆเราเข้ามาโหมดนี้ตั้งแต่แรกก็ได้นะครับทุกคน ก็คือเข้าไปที่งานไฟฟ้าระบบโซลาร์เซลล์นะครับเนี่ยก็จะมีทั้งแผงโซลาร์เซลล์ปั๊มโซลาร์เซลล์และอุปกรณ์โซลาร์เซลล์นะครับ ก็มาเลือกในโหมดนี้ได้นะครับผม แผงโซลาร์เซลล์ตอนนี้มีอยู่ สอง รุ่นนะครับผมเป็นของ เจ เอ Solar เป็น mono เหมือนกันนะครับผมฝั่งซ้ายเนี่ยจะเป็น สามร้อยห้าสิบห้า วัตต์ ฝั่งขวาจะเป็น สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราจะใช้กับปั๊ม สอง แรง ถ้าเป็น สามร้อยห้าสิบห้า วัตต์เนี่ยต้องใช้ สาม แผง ซึ่งราคาตอนนี้ สามพันแปดร้อยแปดสิบ บาท คูณ สาม เข้าไปก็ประมาณหมื่นต้นๆนะครับ แต่ถ้าเป็นขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ เราสามารถที่จะใช้แค่ สอง แผง รวมราคาเข้าไปแล้วก็ไม่ถึงหมื่น เพราะฉะนั้นในโปรเจกต์นี้ผมจะเลือกเป็น สอง แผงขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์นะครับ แผงโซลาร์เซลล์ monocrystalline ของ เจ เอ Solar รุ่น เจ เอ เอ็ม เจ็ดสอง เอส สองศูนย์ สี่ห้าศูนย์ เอ็ม อาร์ นะครับผม เป็นแผงโซลาร์เซลล์ monocrystalline แบบ Half Cut Cell นะครับผม แผงโซลาร์เซลล์ Half Cut Cell ก็คือแผงโซลาร์เซลล์ที่ผลิตจากซิลิคอน มีทั้งผลึกเดี่ยวแล้วก็ผลึกรวม จากปกติเซลล์มันจะใหญ่ๆเป็นสี่เหลี่ยมก็จะโดนตัดครึ่งเป็น สอง ข้อดีของแผงโซลาร์เซลล์ประเภทนี้ก็คือค่าความต้านทานจะต่ำเนื่องจากว่าเซลล์มีขนาดเล็กมีกระแสต่ำส่งผลให้มีประสิทธิภาพสูง ความร้อนที่แผงต่ำเนื่องจากกระแสที่ผลิตต่ำส่งผลให้อายุการใช้งานยาวขึ้น สามารถผลิตกระแสได้แม้มีแสงส่องแค่บางส่วนของแผงนะครับ เนื่องจากว่าแผงผลิตได้ทั้งบนและล่างนะครับผม ตอนนี้เราก็ได้อุปกรณ์ที่เราต้องการทั้ง สอง อย่างทั้งแผงโซลาร์เซลล์แล้วก็ปั๊มน้ำแล้วนะครับทุกคน ไทยวัสดุเนี่ยเขาเป็นร้านฮาร์ดแวร์ที่มีอยู่ทั่วไปนะครับทุกคนก็เข้าไปซื้อบ่อย ปัจจุบันเนี่ยเราก็ไม่จำเป็นต้องไปที่สาขาไปเดินเลือกให้เมื่อยแล้วนะครับ เราก็เลือกที่เว็บสามารถที่จะไปรับได้ที่สาขา หรือไม่ก็ให้ทางสาขาส่งมาให้ที่บ้านก็ได้นะครับ ก็คือตอนนี้มีโปรโมชั่นส่งฟรีนะครับ ก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดได้เลย นอกจากปั๊มน้ำหรือโซลาร์เซลล์ที่เราซื้อมาแล้วนะครับ ก็จะมีอุปกรณ์ฮาร์ดแวร์ต่างๆ ก็มีทุกอย่างเลย และที่สำคัญก็คือมีโปรโมชั่นอยู่เรื่อยๆ ราคาค่อนข้างที่จะลดและก็ถูกมากๆเลยนะครับทุกคน รู้สึกว่าจะมีดีลเดือดด้วยนะครับทุกคน ก็คือจะมีสินค้าที่มาลดราคาทุกวันเลยนะครับ เพื่อนๆสามารถเข้ามาดูที่เว็บหรือว่าดูที่สาขาได้นะครับผม เดี๋ยวเราจะ เอาปั๊มน้ำและแผงโซลาร์เซลล์ของเราเนี่ยมาทำการทดสอบแล้วก็ไปติดตั้งกันนะครับ หลังจากที่เราสั่งไปแล้วนะครับ ตอนนี้ผมก็ได้ไปรับปั๊มมาแล้วนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ ตัวนี้ก็เป็นปั๊มหอยโข่งขนาด สอง แรง สอง นิ้ว เป็นมอเตอร์ brushless ตัวปั๊มก็จะประกอบไปด้วยโครงสร้างก็คือตัว body ที่เป็นโครงเหล็กแบบนี้นะครับ ตัวปั๊มที่เป็นปั๊มดูดก็คือตรงนี้นะครับผมมีท่อดูดมีท่อส่งขนาด สอง นิ้วนะครับกำลังขับได้จากมอเตอร์ หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตรงนี้นะครับผมมอเตอร์ brushless ด้านหลังมีใบพัดพัดลมระบายอากาศนะครับผมซึ่งเราจะสังเกตนะครับว่ากล่อง control เนี่ยมันมี สอง กล่องนะครับ อันนี้ก็คือกล่อง control ที่มาควบคุมมอเตอร์นะครับ ซึ่งเป็นมอเตอร์ brushless เขาก็ต้องมีวงจรโดยเฉพาะของเขานะครับในการควบคุมนะครับ กล่อง control เนี่ยก็จะต่อเข้ากับกล่อง control ของแผงโซลาร์เซลล์อีกทีหนึ่งนะครับ เปิดเข้ามาด้านในก็จะเจอกล่อง control นะครับมอนิเตอร์ก็จะมีหน้าจอ แอล ซี ดี ตรงนี้นะครับคอยบอกค่าต่างๆนะครับไฟแสดงสถานะฝั่งละสี่ดวงนะครับผม ปุ่มควบคุมหรือว่าปุ่มตั้งค่านะครับฝั่งขวามือก็จะมีไฟแสดงสถานะในเรื่องของความเร็วรอบก็คือ อาร์ พี เอ็ม นะครับกระแสแอมป์นะครับโวลต์และก็วัตต์นะครับผมมีปุ่ม on off switch up down set แล้วก็ enter นะครับผมในส่วนนี้ก็เป็นการตั้งค่านะครับผมโดยที่เราสามารถเข้าไปตั้งค่าค่าต่างๆ ตามที่เราต้องการได้นะครับผมแผงโซลาร์เซลล์ที่เรานำมาทดสอบในวันนี้นะครับผมเป็นแผง monocrystalline ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ของ เจ เอ Solar นะครับผมตัวนี้ก็ได้โวลต์อยู่ที่ สี่สิบเก้าจุดเจ็ดศูนย์ โวลต์ตามสเปคนะครับซึ่งเป็นโวลต์ลอย ถ้าเกิดว่าเราต่ออนุกรมกันเนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อย โวลต์นะครับผมซึ่งวัตต์ที่ได้ก็คือ เก้าร้อย วัตต์นะครับเราจะทำการต่อโดยต่อแบบอนุกรมนะครับก็คือเอาขั้วบวกและขั้วลบของทั้งสองแผงมาเชื่อมต่อกันนะครับและแผงก็จะเหลือขั้วบวกและขั้วลบอย่างละหนึ่งขั้วนะครับเราก็จะมาต่อเข้ากับปั๊มน้ำของเรานะครับผมขั้วบวกและขั้วลบของแผงเชื่อมต่อกันแบบนี้นะครับ อ่าทั้งสองแผงก็จะเหลือ ขั้ว อยู่ด้านข้างนี่เป็นขั้วลบนะครับอีกฝั่งหนึ่งจะเป็นขั้วบวก เราก็ทำการต่อจากตรงนี้เข้าไปที่ปั๊มน้ำนะครับการต่อจุดที่สองก็คือต่อไฟจากแผงโซลาร์เซลล์ที่เราทำการอนุกรมกันเมื่อกี้นะครับเข้ามาที่กล่อง control ของตัวปั๊มน้ำนะครับโดยไขน็อตออกก่อนนะครับ ด้านในเราจะเจอ port เชื่อมต่อนะครับผมซึ่งตัวปั๊มนะครับก็เชื่อมต่อไปที่กล่องแล้วนะครับที่เหลือก็เป็นโซลาร์เซลล์นะครับโซลาร์เซลล์ก็คือตรงนี้นะครับ P บวกและลบร้อยสายเข้าไปในหัวจุกตรงนี้นะครับแล้วก็สอดเข้าไปตามช่อง หลังจากที่เราต่อแผงโซลาร์เซลล์เข้ากับกล่องเรียบร้อยนะครับต่อไปก็เป็นการเซตสำหรับการใช้งานนะครับผมอันดับแรกก็คือทำการเติมน้ำเข้าไปก่อนเลยนะครับ ก็เติมจากฝั่งน้ำออกก็ได้นะครับผม โอเค ตอนนี้กล่องก็ขึ้นแบบนี้นะครับผมมีไฟกระพริบที่เมนูเวลนะครับผมแล้วก็ พี สี่สิบแปด นะครับ ตอนนี้ก็คือไฟเนี่ยเรียกได้ว่าไม่พอสำหรับการใช้งานนะครับ เพราะว่าเมฆเต็มฟ้าเลยทุกคนดูนะครับผม เพราะฉะนั้นนี่คือถือเป็นการทดสอบฟังก์ชันการตัดอัตโนมัติเมื่อแสงแดดไม่เพียงพอนะครับ อันนี้ก็คือจะช่วยถนอมอายุการใช้งานของปั๊มไม่ว่าจะเป็นขดลวดหรือกล่อง control นะครับผม อีกฟังก์ชันหนึ่งก็คือฟังก์ชันการตัดตอนที่ไม่มีน้ำนะครับผมก็คือตอนไม่มีน้ำหรือว่าน้ำแห้งน้ำหมดบ่อเนี่ยตัวปั๊มก็จะตัดอัตโนมัตินะครับ ป้องกันปั๊มไหม้นั่นเองนะครับผม ตอนนี้นะครับจากเมื่อกี้ไฟกระพริบที่เวลนะครับ ตอนนี้มากระพริบที่ power แล้วนะครับทุกคน อ่าเนี่ยนะครับกระพริบที่ power สีเขียวนะครับ อ่าโอเค แสดงว่าตอนนี้แผงสามารถที่จะจ่ายไฟเข้ากับกล่องที่พร้อมจะทำการสูบน้ำได้แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาลองเปิดนะครับผม อ่า โว้ อ่า นี่ก็คือแรงดันน้ำนะครับทุกคนค่อนข้างแรงมากๆนะครับ อันนี้ก็คือ อ่าว้าว อ่าโอเค เดี๋ยวเรามาดูกันว่าถ้าน้ำหมดถังแล้วเครื่องจะหยุดทำงานหรือไม่นะครับผม อ่าตอนนี้เรียกได้ว่าไม่มีน้ำไหลขึ้นผ่านท่อแล้วนะครับ มาดูกันว่าปั๊มจะตัดการทำงานหรือเปล่านะครับผม อ่า ปั๊มเงียบไปแล้วนะครับทุกคน ก็คือ ตัดการทำงานตอนไม่มีน้ำนะครับผมก็ถือว่าเป็นการทดสอบไปในตัวเลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาใส่ข้อต่อแล้วมาดูความแรงกันอีกทีหนึ่งนะครับ ว้าว เรียกได้ว่าแรงนะครับผม นี่ก็คือเป็นแรงดันน้ำนะครับผมระหว่างที่แดดเวลาประมาณ สิบโมงถึง สิบเอ็ดโมงนะครับ เยี่ยมไปเลย เดี๋ยวเรามาดูที่มอนิเตอร์นะครับผม อ่า ตอนนี้นะครับไฟอยู่ที่ หกสิบแปดจุดเก้า โวลต์นะครับผม ความเร็วรอบของปั๊มน้ำอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าร้อยสี่สิบสาม รอบต่อนาทีนะครับ ในส่วนของแอมป์อยู่ที่ หกจุดสี่ แอมป์นะครับ ส่วนวัตต์หรือกำลังนะครับอยู่ที่ สี่ร้อยหกสิบ วัตต์นะครับผม อ่า ก็การทำงานนะครับทุกคน ตอนนี้เรียกได้ว่า ทำงานครึ่งหนึ่งแล้วกันนะครับ เพราะว่าวัตต์เนี่ยที่จริงแล้วแผงเขาผลิตได้ เก้าร้อย วัตต์แต่ตอนนี้ทำงานได้อยู่ที่ สี่ร้อย กว่าวัตต์ เพราะฉะนั้นน้ำที่เราเห็นเนี่ยคือน้ำแรงดันครึ่งหนึ่งของปั๊มน้ำทำได้นะครับ เพราะฉะนั้นนี่ก็ถือว่าแรงมากๆแล้วนะครับผม โอเคครับ ตอนนี้ผมก็ทดสอบระบบไว้กลางแจ้งอยู่นะครับ ปั๊มหอยโข่งของ Giant Tech สอง แรง เครื่องนี้ก็ถือว่าใช้งานได้ดีมากๆกับแผงโซลาร์เซลล์ของ เจ เอ Solar ขนาด สี่ร้อยห้าสิบ วัตต์ สอง แผงนะครับทุกคน ถ้าทุกคนต้องการแรงกว่านี้ก็สามารถที่จะคูณเข้าไปอีกไม่เกิน หนึ่งพันห้าร้อย วัตต์ตามสเปคของปั๊มน้ำนะครับผม แต่ว่า เก้าร้อย วัตต์ผมก็มองว่าค่อนข้างแรงแล้วนะครับ ซึ่งการทดสอบเมื่อกี้เนี่ยแสงแดดมาประมาณครึ่งนึง ไฟมาประมาณ สี่ร้อย กว่าวัตต์ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ค่อนข้างดีพอสมควรเลยนะครับผม ซึ่งการเปลี่ยนระบบปั๊มครั้งนี้นะครับผมมองถึงระยะยาวว่ามันคุ้มค่ามากนะครับ เพราะว่าอะไร เพราะว่าถ้าเป็นน้ำมันเนี่ยถ้าเราเฉลี่ยเดือนละ หนึ่งพัน บาท ปีนึงก็จะประมาณ หนึ่งหมื่นสองพัน บาท สอง ปีก็ สองหมื่นสี่พัน แต่ระบบที่เราจะเปลี่ยนในวันนี้รวมกับท่อและข้อต่อเนี่ยไม่ถึง สองหมื่นห้าพัน นะครับ เพราะฉะนั้นราคาเปรียบเทียบกันเนี่ยระบบโซลาร์เซลล์เนี่ยจะใช้งานได้อย่างน้อยๆเลยก็คือ สิบถึงสิบห้า ปี หรือมากกว่านั้นก็ได้อยู่ที่การบำรุงรักษาและการใช้งานนะครับ และยิ่งเราใช้เป็นแผงโซลาร์เซลล์ monocrystalline แบบ hard cut cell แล้วนะครับ มันก็จะสามารถยืดอายุการใช้งานออกไปได้อีก แล้วก็ประสิทธิภาพในการใช้งานก็จะดีขึ้นไปอีกนะครับ สนใจปั๊มน้ำและแผงโซลาร์เซลล์ที่ผมนำมาทดสอบนี้นะครับ ก็สามารถดูรายละเอียดได้ที่ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็สามารถไปดูได้ที่ไทยวัสดุหรือว่าเว็บของไทยวัสดุ คลิปต่อไปเราจะเอาอุปกรณ์ที่เราทดสอบในวันนี้ไปติดตั้งเต็มระบบนะครับ เพื่อนคนไหนมีความคิดเห็นก็สามารถคอมเมนต์ที่ใต้คลิปนี้ได้เลยสำหรับวันนี้ต้องขอลาทุกคนไปก่อนแล้วนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ